ปอ-อรรณพพร้อมผู้บรรยายชวนเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทยเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง ปอ-อรรณพชวนแฟนกีฬาส่งพลังบวกเชียร์ทัพลูกยางสาวไทยสู้ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง ด้านผู้บรรยายวรุษนันทการเผยสาวไทยสู้สนุกไม่หวั่นแม้ชนฝรั่งเศสจีน บราซิลสู้ต่อสนาม สอง ตบลั่นจอที่ เจ็ด เอช ดี ตามติดการแข่งขันสุดเข้มข้นของศึกลูกยางระดับโลก volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ โดยจัดขึ้นที่การปกครองพิเศษมาเก๊าและสหรัฐอเมริกาล่าสุดนักตบสาวไทยลงสนามดวลพลังตบสุดมันเอาชนะทีมชาติโดมินิกัน สามถึงหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด และ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ เก็บชัยชนะเป็นนัดแรกสำหรับนัก volleyball สาวไทยมีโปรแกรมแข่งขันอีก สาม นัดวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพบทีมชาติฝรั่งเศสเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปจากนั้นเย็นวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนดวลกับเพื่อนร่วมทวีปทีมชาติจีนเริ่มต้างอแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาและส่งท้ายสนาม สอง ในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนพบกับสาวๆแซมบ้าทีมชาติบราซิลเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ สามสิบ น.เป็นต้นไปทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า สดออนไลน์ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ซี เอช เจ็ด เอช ดี บี ยู จี เอ บี โอ โอ ที วี และเว็บไซต์ ที อี อาร์ โอ เอ เอส ไอ เอ คอม นอกจากกำลังใจจากแฟน volleyball ทั้งประเทศแล้วงานนี้ปอ-อรรณพทองบริสุทธิ์พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีจากรายการภารกิจสุดคิดถึง Let's Go My Friend ไม่พลาดร่วมส่งกำลังใจให้กับนัก volleyball หญิงทีมชาติไทยด้วยเช่นกันผมเองเป็นอีกคนที่ชื่นชอบกีฬา volleyball ติดตามตั้งแต่เด็กๆส่วนหนึ่งที่ชอบเพราะคุณแม่ผมเป็นนัก volleyball ได้ซึมซับมาโดยตลอดนัก volleyball ไทยได้สร้างความสุขให้คนไทยไม่ว่าแข่งขันรายการใดจะติดตามชมและเชียร์เสมอสำหรับการแข่งขัน volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ในสนามที่สองอยากชวนแฟนกีนหามาร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาเยอะๆไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรอยากให้ส่งพลังบวกและมาชมสดตบลั่นจอที่ เจ็ด เอช ดี ไปด้วยกันทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับเช่นเดียวกับทีมผู้บรรยายวรุษวิเศษสิงห์ได้วิเคราะห์เกมการแข่งขันเสริมข้อมูลให้แฟนๆได้อุ่นใจสำหรับสนามที่สองต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักของสาวไทยแต่เชื่อว่าโค้ชและนักกีฬาได้ทำการบ้านนำข้อผิดพลาดจากสนามแรกมาแก้ไขอีกสามแมตช์ที่เหลือมองว่าไทยน่าจะเอาชนะฝรั่งเศสได้เพราะเรามีผู้เล่นบาดเจ็บบางรายสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์แต่ทีมงานได้ดึงผู้เล่นสำรองมาเสริมทัพต้องบอกว่าน้องๆตั้งใจกับเกมที่เหลือมากขอชื่นชมนักกีฬาเพราะสภาพจิตใจเข้มแข็งต้องยอมรับว่าสนามแรกผลงานไม่ดีนักโดนวิจารณ์ค่อนข้างหนักแต่ฮึดสู้และ move on เร็วทำให้เก็บชัยชนะจากโดมินิกันได้สำเร็จเลยอยากชวนแฟนฮาฮามาลุ้นและเชียร์สดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับในขณะที่นันทการเพชรพลายที่ทั้งลุ้นและเชียร์สดๆทุกนัดไปพร้อมกับผู้ชมและแฟนกีฬาชมอย่างมีความสุขอีกสามแมตช์ที่เหลือหลายคนบอกว่าเป็นเกมที่ยากแต่ในฐานะผู้บรรยายและกองเชียร์ต้องบอกว่ามีความหวังว่าทีมไทยเราจะเล่นสนุกและเก็บชัยชนะได้สนามนี้คิดว่าเราน่าจะเอาชนะฝรั่งเศสได้เพราะโค้ชและนักกีฬาได้นำเอาจุดบกพร่องจากสนามแรกมาปรับแก้แม้ระยะเวลาในการซ้อมน้อยแต่คิดว่าทุกคนจะรู้ปัญหาและปรับจูนกันได้เราในฐานะกองเชียร์ก็พร้อมเชียร์สุดใจที่ผ่านมาน้องๆโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรแต่เชื่อว่าทุกคนมอ มีวิธีเยียวยาจิตใจและดึงสมาธิกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันได้ดีเก็บความผิดพลาดมาแก้ไขสร้างพลังบวกให้กับตนเองและทีมเพราะต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจ ดังนั้นมาช่วยเชียร์น้องๆตบลั่นจอที่ เจ็ด เอช ดี ไปด้วยกันนะคะ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า และช่องทางโซเชียลมีเดีย ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี Sport Facebook ไอ จี TikTok รวมถึงเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองสี่ แอปพลิเคชัน ซี เอช เจ็ด เอช ดี บี ยู จี เอ บี โอ โอ ที วี และทางเว็บไซต์ ที อี อาร์ โอ เอ เอส ไอ เอ คอม